สวัสดีครับท่านผู้ชมเจอกันเช่นเคยนะครับกับช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงที่นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ การพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ ด้วยวิถีพอเพียงครับและเป็นเวทีการแลกเปลี่ยน เรียนรู้กันครับในการ ส่งเสริมอาชีพนะครับและการสร้างรายได้ให้กับตนเองและก็ครอบครัวด้วยวิถีพอเพียงครับสำหรับวันนี้ เราก็จะมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันในหัวข้อเรื่อง เลี้ยงเป็ดแล้วเราจะไปขายที่ไหนนะครับก็ สืบเนื่องมาจากมี FC นะครับสอบถามเข้ามาว่า เมื่อเลี้ยงเป็ดแล้ว เราจะเอาเป็ดไปขายที่ไหนถ้าบางทีบางท่านนะครับซึ่งยังเป็นมือใหม่เนาะเลี้ยงเป็ดแล้วในเรื่องของการตลาด พวกนี้จะทำยังไงเลี้ยงเป็ดไว้เป็นอาหารนะพอเข้าใจแล้วแต่เลี้ยงเป็ด เพื่อขายเพื่อเป็นการตลาดเนี่ยเลี้ยงยังไงครับ ครับสำหรับอันดับแรกเลยนะครับเราต้องทำให้คนรู้จักนะครับว่าเรามีเป็ด มีเป็ดเทศ ผสมบาร์บารี่เนี่ยที่เราเลี้ยงเป็ดเนี่ยต้องให้คนรู้จักก่อนวิธีที่ทำให้คนรู้จัก ก็คือ เราอาจจะเป็นการบอกกล่าวนะครับด้วย เมื่อก่อนโบราณนะสมัยการทำการตลาดแบบดั้งเดิมนะครับก็คือเราเลี้ยงเป็ดก็จะมีเสียงเป็ดร้องนะครับคนผ่านไปผ่านมาก็จะเห็นก็บอกปากต่อปาก แต่ทีเนี้ยทุกวันนี้นะครับเราก็ต้องทำการตลาดเชิงรุกนะครับก็คือเราก็ต้องมีป้ายนะครับติดป้ายไว้นิดนึง ก็คือเราจะทำป้ายไวนิลนะครับหรือ ป้ายอะไรก็ได้ที่มีเขียนบอกว่าที่นี่มีเป็ดขายมีเป็ดจำหน่าย นะครับติดไว้ที่หน้าสวนเราก็ได้ที่เราเลี้ยงเป็ดนะครับ หรือบางทีหลายคนอาจจะเลี้ยงไว้สวนหลังบ้านอย่างเงี้ยก็ติดไว้นะครับว่ามีเป็ดจำหน่ายนะครับมีลูกเป็ดมีเป็ดมีไข่อย่างเงี้ยก็เขียนไว้แล้วก็เผื่อว่าทีเราไม่อยู่เราก็ติดเบอร์โทรไว้ นะครับ แล้วก็อีกวิธีหนึ่งนะ โลกโซเชียลนะครับก็จะเป็น เฟซบุ๊ก นะครับ หรือว่าบางทีอาจจะเป็นทางไลน์ทางอะไรพวกนี้ก็ได้นะครับ เยอะแยะมากมายหรือว่าช่องทางทางของ YouTube พวกนี้ก็ได้นะครับเผื่อบางที ถ้าท่านอยู่ใกล้ๆแถวลพบุรีนะครับก็จะทางช่องก็จะไปถ่ายทำให้ฟรีนะครับเราก็จะทำการตลาดให้ นะครับ ก็ถือว่าช่วยกันนะครับแล้วก็อีกส่วนหนึ่ง นะครับเราก็วิธีการหาตลาดนะครับเราก็เข้าไปพูดคุย นะครับในกลุ่มร้านค้านะครับหรือว่าในตลาดสดอย่างเงี้ย ไปบอกเขาว่าเรามีเป็ด นะครับมีเป็ดขายนะครับ มีไข่ขายพวกเนี้ยเราไปบอกเขาเลยแต่เราต้องมีเป็ดก่อนนะครับไม่ใช่ว่าเราไปคุยก่อนเพราะบางทีเขาต้องการมาเรา โอกาสการที่จะได้ขายในตรงนั้น ก็จะเลื่อนออกไปนะครับเราต้องมีเป็ดก่อน ลองทดลองเลี้ยงดูแต่น้อยๆก่อนนะครับ ไปบอกกลุ่มพ่อค้าแม่ค้า นะครับคือเรามีหน้าที่ เลี้ยงเพื่อจำหน่ายนะครับ แล้วก็ไปส่งให้กับพ่อค้าแม่ค้านะครับ คือถ้าเราทำอย่างเงี้ยนะครับ ก็จะเป็นการ ทำตลาดแบบย่อมๆนะครับ แบบง่ายๆนะครับ แบบบ้านๆนะครับ อย่างของผมเองนะครับ เลี้ยงเป็ดตรงเนี้ยก็คือในช่วงหน้านา หรือว่าช่วงหน้าอ้อยเนี่ยก็จะมีการสั่งเป็ด นะครับ ก็พออยู่ได้นะครับ ก็ขายกิโลกรัมละ 80 บาทนะครับ เป็ดเนื้อนะครับ ก็คือให้เข้าไปทำเองนะครับ นี่แหละครับก็คือ วิธีการเลี้ยงนะครับ คือถ้าขอให้เรามีเป็ดก่อนนะครับ ผมมั่นใจว่าเป็ดเทศเนี่ยคือขายได้ง่ายมากนะครับ ขอให้เรามีเป็ด นะครับ แล้วก็ให้ คนที่เขาอยากจะทานเป็ดเนี่ยทราบข้อมูลครับมีข้อมูล เรื่องที่สำคัญก็คือเรื่องของการตลาดนะครับ เราต้องบอกบ่อยๆนะติดป้ายบ่อยๆนำเสนอบ่อยๆ นะครับอันเนี้ยคือจะเริ่มมีการซื้อขายกันเกิดขึ้นแล้วนะครับ ครับฟังดูแล้วก็ไม่ยากใช่ไหมล่ะครับ ก็ ทางช่องเอง คิดว่าทุกคนก็ทำได้อยู่แล้วเนาะ ครับก็ เป็นคลิปที่ตอบคำถาม FC เนาะว่าเนี่ยวิธีการ ว่าเราจะ ขายที่ไหนนะครับ บางทีก็เข้าใจนะครับ ว่าบางทีเราเอ๊ะเราเลี้ยงแล้วเราจะไปขายที่ไหน บางท่านอาจจะไม่มีประสบการณ์นะอาจจะมองไม่ออกว่าจะทำยังไงเนี่ยครับก็ ทางช่องก็เอาอาศัยประสบการณ์ของตัวเองนะครับ ของทางช่องนะวิธีการทำตลาดแรก ๆก็เหมือนกันครับ ก็คือเออเราจะไปขายที่ไหนเนาะแต่ทีนี้ลองเลี้ยงดูก่อน พอลองเลี้ยงดูแล้วก็ไปศึกษาจากฟาร์มใหญ่ ๆ ที่ทางช่องได้ไปถ่ายทำ ก็แนะนำวิธีการทำตลาดว่าเราต้องไปเราไปบอกเขาเลยนะมีป้ายหน้าสวนนิดนึงหน้าบ้านนิดนึง นะครับ แล้วก็ไปบอกร้านนะต่างๆ ว่าเรามีเป็ดขาย อย่างเงี้ยหรือว่าไปที่ตลาดสดนะครับ ก็จะมีพ่อค้าแม่ค้าเข้ามารับซื้อของเราเอง เป็นการตลาดแบบธรรมชาตินะครับ ครับสำหรับท่านใดนะครับเพื่อนๆ FC ทุกท่านนะครับ ท่านใดที่มีประสบการณ์ที่แตกต่างกันออกไปนะครับ ก็แนะนำเข้ามานะครับแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันนะครับ บางทีทางช่องเองอาจจะมีวิธีแบบนี้ หรือท่านอื่นอาจจะมีวิธีอย่างอื่นอีกหลากหลาย ก็ มาแลกเปลี่ยนกัน ถ้าเราเป็นวิถี คนวิถีพอเพียงครับ เราคือเพื่อนกันครับมาแลกเปลี่ยนเรียนรู้กันครับ เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพให้กับเพื่อนๆนะครับ พี่ๆน้องๆในช่องของเรานะครับ ช่องนี้คือช่องของพวกเราทุกคนครับ คือช่องของการแลกเปลี่ยนเรียนรู้ เพื่อเป็นการพัฒนาและส่งเสริมอาชีพ และการสร้างรายได้ให้กับตนเองและครอบครัวให้กับเพื่อนๆทุกคนที่เข้ามารับชม นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้หวังว่าคงเป็นประโยชน์ต่อท่านไม่มากก็น้อยนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจ ให้กับช่องวิถีคนบ้านแบบพอเพียงก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้กับทางช่องด้วยนะครับ ครับมีข่าวประชาสัมพันธ์นิดนึงนะครับ ก็คือทางช่องเองนะครับ ก็ได้เปิดช่องใหม่คือช่องลุงพงพากิน Channel ก็ ฝากเพื่อนๆทางช่องวิถีคนบ้านๆแบบพอเพียงนะครับ ฝากกดติดตามนะครับ ช่องลุงพงษ์พากิน Channel นะครับ เป็นช่องใหม่นะครับ เปิดอีกช่องหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องการหาอยู่หากินนะครับ ตามวิถีบ้านๆเรานะครับ วิถีชนบท หรือบางทีอาจจะมีอาหารอร่อยนะครับ หรือว่าสัมผัสกับธรรมชาตินะครับ หลากหลายในพื้นที่นะครับที่เราต้องการนะครับ ก็ขอฝากไว้ด้วยนะครับ ครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้ เจอกันคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ